ปิดไมค์นะคะ
ครับผม
ปิดไปปิดไปปิดไป
เทพเจ้าแห่งพีเมดปรากฏตัว กูเป็นทุกเกมเลยที่ผายมีปรับ หนึ่งสองสาม สี่ หกเจ็ดไอ้เหี้ยตกใจ อะไรวะตกใจอะไรวะผมเดินไปทางบนนะ ไม่มีใครตามผมเลยเว้ยว่าถ้าผมถ้าแบบผมเจอศพผมก็ผมผมผมกดนี้ผมตายเองไหมเนี่ย ว่าแล้ว ห้องสองคนเลยเหรอ เย็ดแค่สองคนเลย
เฮ้ย
เจ็บใจ คนรักตัว
ผมผสมยาในห้องพยาบาลนะ
เฮ้ยเทดีว่ามันไม่ใช่แล้วเมื่อกี้คุณคุณ Naesu อยู่กับเทดี แต่ว่าเทดีอ่ะเดินขึ้นไปเช็คห้องไฟกับคุณโอ ก็เลยคาดกับคุณ Naesu ไปแล้ว
ไม่นะ
ผมเพิ่งเดินกลับจากห้องไฟ
ลูกกับเทริเทริไม่น่าเป็นนะแต่วีที่ก็มีโอกาสเป็นเหมือนกันนะ
เทดีแบบ
ผมอยู่ในห้องพยาบาล
เทดีว่าคนที่น่าสงสัยอ่ะมีเนี่ยสีเหลือง สีดำด้วย
ใช่ผมก็ว่าเหลืองเพราะเขาโหวตผมไงตอนแรก
ฮัลโหลฮัลโหลผมลืมเปิดไมค์อยู่แอดมินนะศพอยู่แอดมิน
อืมแต่สี่สี่แปดสองนี่ เมื่อกี้อยู่ไหนเหรอคะ
ผมอยู่ navigator ครับ
อืม
ผมปาดการ์ดอยู่กำลังหาทางปาดการ์ดอยู่
เมื่อกี้เจอศพที่ไหนนะ
แอดมิน ก่อนก่อนนั้นนะคือกำลังจะปาดการ์ดแล้วพอออกมาเนี่ย มันมีมันประตูมันปิดอยู่ไง
คนแดงกีตาร์
ผมติดอยู่ตรงประตูเดี๋ยวไม่ใช่ผม
ผมว่าสีเหลือง
ออกขวาไปไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ผมว่าสีเหลือง
ผมกำลังเดินออกไปทางขวาติดประตู
เราเราจะเอายังไงดีเราจะประชาทันสีเหลืองเลยไหม
ไม่รู้ผมโหวตแล้วผมโหวตสีเหลืองแล้ว
ต้องโหวตไปก่อนอ่ะ
อ้าว
เออ
ผมไม่มั่นใจเขาแล้ว
มีอะไรจะแก้ตัวไหม
ด้วย
ไม่นะอาจารย์แดง
เจริญเดี๋ยวก่อน
ท่านผู้เจริญ
ไม่นะท่านผู้เจริญ
ท่านผู้เจริญทำไมกับผมอย่างนี้
ลาก่อน
อะไรเนี่ย
ไม่ ตัวด้วยอ่ะ
ทำไมเด็กกีตาร์โหวตเราล่ะ
ผมก็ไม่มั่นใจคุณครับ จีจีนะครับ
เลย
อย่าไว้ใจ
เบอร์เบอร์
ช่วยด้วย
ไม่นะ
คุณโอขอโทษ
อาจารย์แดงกีตาร์ อาจารย์แดงกีตาร์
ผมดู
ปิดปิดปิด
โอ้โหเทพเจ้าคิเมตยังคงดำเนินการอยู่
ห้อง
โอเคเราไปห้องนี้กันไปกันเถอะครับผม ผมว่าคนที่เป็นก็คือคนที่อยู่กับผมนั่นเอง เขาจะจ้วผมทันที และเดี๋ยวนี้ด้วย
ผมให้เวลาสองคนนั้นสารภาพโดยโดยดี
รุ่นบีเทริเซียไปซะแล้ว
อ้าวคุณเทเลเซีย
ไม่เวลาพวกคุณสารภาพต่อความผิดที่พวกคุณท
มาแต่คุณเหนียวเหรอสี่สี่แปดแปดสอง
ำสีแดงกับสีฟ้าอ่อนเขาเดินออกมาจากทาง med bay ซึ่งศพอยู่ทาง reactor เอ้ยอยู่ทางห้องเครื่อง
เอ
ใครอยู่กับผมห้องแอดมินบ้างนะ เห็นผมปะใครเห็นบ้าง
ผมผมเอ่อน้ำเงินใช่ปะ
ใช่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 
ใช่ผมผมอยู่กับอันนี้ด้วยเหมือนจะสีเขียวอ่อนมั้ง
อืม
ผมเดินมาเจอคุณสีน้ำตาลเนี่ย
ก็คุณคุณเดินออกมาหน้าแล้วศพมันอยู่ทางห้องเครื่องด้านเหนือ ผมก็ต้องคิดว่าเป็นพวกคุณก่อนดิสีแดงกับสีฟ้าอ่อนอ่ะ
สีฟ้าอ่อนใครอะมิยุมิยุอะไรนะ
มิยุ
มิยุคุ
อะอะไร
กับอาจารย์แดงกีตาร์
ผมว่า
จะเป็นเกมนี้เลยเหรอ
เราควรจะโหวตสีแดงก่อน
ทำไมทำไมต้องเป็นอาจารย์แดง
ถ้าไม่ใช่ auto attack กลับนะ
โอ้แท็ก เราเวอร์เสียอะไรกันเนี่ย
สีแดง
คือผมโดนแล้วสินะ
สีแดงแน่นอนเพราะพวกเขาเดินมาจากทางนั้น
ตายซะ
อ่าแย่จริง
คำนวณจะไม่ยอมให้รุ่นบีเทริเซียไปแบบ ยังไงอะตายฟรีหรอก ก็หา
ใช่หรือเปล่า
เจอนะ
เย้
โอเค
อ้าว
ผมว่าเขาน่าอยู่ตรงกลาง ใครดิดขอวะนะ เดี๋ยวดับดอลลาร์ดอลลาร์ไม่น่าเป็นหรอก ไม่ดอลลาร์ดอลลาร์จะไม่ฆ่าเราเนาะ ดอลลาร์จะไม่ฆ่าเราเนาะ
คาเฟ่เทเลีย
อ้าว
อะไรกันครับเนี่ย
เออ
อืม
ต้องโหวตได้เหรอครับ
บอกว่า แต่คุณมีโอกาสแล้ว
เอาไม่
กดไม่ทัน
Why are you
ทำไมวะ ทำไมวะทำไมเขาต้องหลุดอัดหน้าวะทำไมเขาต้องหลุดอัดหน้ากันวะ
เขาต้องหลุด
ทำไมวะ ทำไมวะ
ไม่นะโอโรชิ
ก็ได้กรวดน้ำให้ผมที
สาธุ
เอาเหลือ
แย่ชะมัดเลย
เทพเจ้าคีเมดปรากฏตัวอีกเกมนึงครับผมเกมนี้ไม่ได้สืบเลยครับพูดตรงๆเพราะกูตายหาเร็วมากเลยไม่ไม่ตายหาเร็วดิคือแล้วตายหาช้าเลยว่าไม่ไม่เจอเจอเจอศพกูไม่ก็มืดบ้างอะไรบ้างก็ไม่รู้ไม่ไม่มีหลักฐานหาเหวอะไรเลย โหแล้วเป็นไฟอย่างเดียวว่ากูโดนฆ่าแล้วคุณเกตคุณคิมจะฆ่าผม ไม่นะตรงนี้ดีกว่า ดูดำเนาะ แต่กีตาร์อยู่ห้องแอดมินฮะ เขาหน้าเดินตรงล่างกันนะเดี๋ยว โอเคคนศูนย์เจ็ดเดินเข้ามาคน กูตาย กูตายละอันนี้ แต่ในกีตาร์ริวริวจะฆ่ากูไหม ริว ริว เราผมไม่อยู่เนี้ย อันในกีตาร์แบบนี้ อะ
อีกอีกแล้ว
คุณอาจารย์แดงกีตาร์ครับ ตอนนั้นนะผมผมกำลังดูห้องแอดมินอยู่ครับเอ้ยอยู่ห้องนั้นแหละห้องไอ้สองกล้องนะครับผมเอ่อตอนนั้นมีใครบ้างนะของกล้องผมนะแต่ตอนที่แน่มีอาจารย์แดงกีตาร์แล้วอาจารย์แดงกีตาร์ก็เดินออกจากผมไปตอนแรกผมคิดว่าผมอาจจะโดนอาจารย์แดงกีตาร์ฆ่าไปซะแล้วแต่ผมก็เห็นว่าอาจารย์แดงกีตาร์เดินออกจากห้องผมก็เลยเดินตามไปที่ห้อง ไอ้ทางซ้ายของไอ้ห้องไอ้ดูกล้องครับแล้วผมก็เห็นสีน้ำเงินไอ้สีฟ้ากำลังล้มลงต่อหน้าต่อตาแต่ กำลังแบบเลือดออกจากหน้า ทาง
บางที
ซ้ายกลางซ้ายกลาง
ห้อง reactor
ใช่ห้อง
บางทีก็
สีแดงคุณมีข้อถกเถียงหรือไม่
นะครับ
แล้วก็เขาก็โดดลงท่อไปซะเลย เขาเป็นอย่างนี้
คุณ
อาจารย์แดงกีตาร์ต่อตาทำไมกัน
ก็เตอร์ยิงเน็ตหรือเปล่า
แบบนะขอรับ
เดี๋ยว
ข้าน้อย
จุดจุดทูบเรียกเทริ
จุดธูป
จงฟื้นจงฟื้นจงฟื้น
จงตื่นนะ
รุ่นพี่เทริ
เหลือหนึ่ง
เดี๋ยวคนเน็ตคนเน็ตไม่ได้เป็นแน่นอน
เดี๋ยวเจน เพื่อล่าค่ะคุณไอ้ น่าจะเห็น แต่คุณเราเห็นคุณกิตไปคนหนึ่งไง ตอนล่าหวังว่าจะไม่ฆ่าเราอีกทีนึงนะตอนล่านะเพราะตอนล่าทำร้ายเราไปหลายรอบแล้วตอนล่าทำให้เราเจ็บช้ำใจ ตอนล่า หวังว่านายจะไม่ฆ่าเรานะนาย
โอ้ตายแล้ว
เอ
เจอศพตรงไหนนะขอรับ
อ
ที่ที่ห้อง ห้องที่ห้องกล้อง
อ๋อแป๊บนึงนะขอรับข้าน้อยมือเย็น ตื่นเต้น ไม่รู้ตื่นเต้นอะไรแต่ว่าข้าน้อยมือเย็นมากตอนเนี้ย
เออ
เปื้อนเลือดหรือเปล่า ก็เลยเย็นเลย
ตอนนั้นตอนนี้ผมเดินอยู่กับดอลล่าร์เดินคู่กันเลยดอลลาร์ก็นั่งดูผมทำ quest ใช่ไหมดอลลาร์ใช่ไหม
ใช่
เออใช่ซึ่งเราเดินผ่าน สี่สี่แปดสอง แล้วคนนึงแต่เราไม่เคยเห็นคนสีเขียวเข้มเลย คุณอาภูมิกเราไม่เคยเห็นแกเลยนะ ซึ่ง
ข้าน้อยอยู่ตรงห้องแอด
ถ้าอย่างนั้นก็
แต่ถ้าเราโหวตพลาดตอนนี้ก็ไม่ได้นะเพราะว่ามีคนหลุดไปหนึ่ง อี เอ นะ
เรา stick กันเลยไหมคนหลุดว่า skip แล้วก็เดินด้วยกัน
ผมว่าเรา skip แล้วก็ stick together กันดีกว่า
แต่อาจจะโดนจับแยกนะ
Stick together อ่าไม่เกี่ยงกินฮะ อันนี้ skip ใช่ไหมขอรับ
Skip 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 skip
Skip เลย
มือเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวดอลลาร์เดี๋ยวเดี๋ยวดอลลาร์ดอลลาร์เดี๋ยวนะ
Skip เลย skip
ดอลลาร์ดอลลาร์จะ
สีขาว
ดอลลาร์คุณดอลลาร์ครับ
อย่าบอกนะว่าคุณสร้างความมั่นใจ
คุณอยากทำให้ผมเสียใจดิคุณดอลลาร์
พี่อย่าลืมทำ quest นะคะ เย้
สวยงาม สุดยอดมากครับทุกคน
คุณอาจารย์เดกีต้าคุณจะฆ่าแล้วคุณจะกลบเกลื่อนอย่างนั้นไม่ได้ คุณอาจารย์เดกีต้า คุณอาจารย์เดกีต้า
ผมคิดไว้แล้วว่าต้องเป็นสีเขียวเข้ม
เนี่ยผมฆ่าเนี่ย
ว่าแล้วต้องเป็นเขียวเขียว
แรงมากค่ะคุณ
เข้ม
จะว่าไป เออใช่นาฟิ
กูยังเป็นครีมเลยดีกว่าวะแล้วคุณเป็นสีเหลืองได้ไงเนี่ย เออ โอ้โห
เจอที่ไหนคะ
โอ้ my god
ขอรับ
อ่าเจอที่ไหนไม่รู้แต่ที่รู้ผมเจอสีเขียวปาดคอเต็มเต็มหน้าเลยอะนะ
ใช่เขียวสองคน
เขียวไหนคะ
มัน
เขียวเข้มเขียวอ่อน
เขียวอ่อน
มันมีเขียวอ่อนคนนึงครับผมที่แน่
เขียวอ่อนครับ
เฮ้ยคุณโอโนชิเหรอ
โอ้ย
ผมอยู่ในห้องแอดมินนะสีส้มอ่ะ
ใช่
ใช่คุณคริสติลอยู่กับเทดิ
ผมเห็นเขียวอ่อนปาดคอต่อหน้าต่อตาอย่างโหดเหี้ยม
ก็ถ้า เออ ผมรู้สึกว่าผม ค่อนข้างมั่นใจแล้ว
ช่างร้ายกาจ
จะสารภาพ
ว่า
ยิ่งนัก
ไหมคะ
ผมผมมั่นใจว่าเป็นสองเขียวนี้ว่ะเพราะว่าเราอยู่จับคู่กันหมดเลย
อ้ออ้อ
ซึ่งคู่สุดท้ายที่ไม่ใช่ผม
คนร้ายไม่ขัดขืน
ก็อย่างนั้นก็คือคุณโนซิกและคุณนาวโอฟูมิ
ศาลขอตัดสิน
ตาย
นั่นเองเอาโอโนซิกก่อนนะเอาโนซิกก่อนเอา
ไม่จอมความผิด
ไปเลย
โนซิกก่อนเอาเอาเขียวอ่อนก่อน
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง
เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมเขาฆ่าเขาเป็นคนฆ่า
อืม
เอาเขาก่อน
โอ้สุดยอดไปเลยครับพี่
ตืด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 
ตื่นตื่นตื่น
ตืด คุณ
ไปคุยกับลาบมะม่วง
ไปคุยกับร่าง
คุณโอโนตจะไม่ไม่คุยกับพวกเราจริงๆเหรอ
เขาไม่มีใหม่เขาใหม่เขาพังมั้ง
โหวตก่อนค่อยถาม
แล้วชิบหายแล้วกูเปิดแล้วกูไม่ได้เปิดไมค์เดี๋ยวชิบหายแล้ว แล้วกูเปิดไปตอนที่โพสเสร็จแล้วเออสองเขียวครับสองเขียวสองเขียวนั่นเลยสองเขียวนั่นเลย
ใช่หรือไม่ อ่า
เฮ้ย
อืม
ผมว่าเออ โอเคผมว่าค่อนข้างชัดแล้วเพราะว่าผมคิดว่าขวาทางเอ่อทางขวามีคุณเอาเฝ้าอยู่คนหนึ่งผมเดินกับอาจารย์เดย์ขึ้นไปคุณกิตแยกกับคุณกับคุณไอคุณคุณเทลิกไปห้องไอตรงห้องแอดมินเนาะซึ่งนาโอฟิมิกเนี่ยครับกด
ใครอ่ะ
ใช่
ซ้ายที่ผายเลยกดซ้ายแปลกๆจนผมต้องกดไปเนี้ยซึ่ง
ข้าน้อยเดี๋ยว
ใช่
ซึ่งตอนที่อ่ะ
เจลิก็สงสัยคุณนาโอฟุมิเหมือนกัน
แล้ว
ผมอยู่ในห้องเครื่องยนต์ข้างล่าง
เออซึ่งตอน ซึ่งตอนนั้นผมไม่ได้บอกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่ผมปิดไมค์ใช่ไหมผมไม่ได้บอกหนึ่งครับว่าในห้องแอดไอในห้องนั้นนะครับห้องที่ส่องกล้องเนี่ยตอนนั้นอโนซิกเนี่ยไอคุณอโนซิกเนี่ยได้ฆ่าคุณไอคนนั้นไปน่าเป็นสี่สี่แปดสองไปแล้วก็มีคุณนาฟูมิกยืนอยู่ด้วยฮะ เขาฆ่าอัดหน้ากันอย่างนั้นน่ะ
เออ
ผมไม่ได้บอกตอนนั้นผมเสียดายว่ะ แต่นี้โอ้โห
แต่คุณนาฟูมิไม่ได้รายงานใช่ไหม
ไม่ได้รายงานครับ คือยืนด้วยกันแล้วก็ผมเห็นคุณไอคนนั้นน่ะคนที่ตายเออกับคุณไอโอโนซิกอ่ะคือล้มไปต่อหน้า
ผมมองไม่เห็น
มันมองไม่เห็นก็ไม่ได้ใช่แล้วแหละเพราะว่าเออในไอจุดที่ยืนเนี่ยไม่ได้จุดที่กำลังมองกล้องอยู่นะจุดที่ยืนเนี่ยก็คือจุดที่ออกจากการมองกล้องมาแล้ว
อืมใช่อ่ะ
ไม่รู้สิผมมองเห็นเป็นสองคนทับกัน
อืม
แต่ผมเห็นคุณโอโนซิสแน่นอน
แต่ทีนี้สงสัยคุณนาโอฟูมินะคะ
ผมก็ต้องใส่แมนเพราะว่าเขากดช้ามากเลย
คุณนาโอฟูมิเนื่องจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวๆไม่คือข้าน้อยตื่นเต้นที่จะเล่นกับรุ่นพี่เทเลดี้คือเข้าใจอารมณ์อารมณ์แบบคนได้เล่นกับกับคนดังไม่ขอรับ
กดช้าเฉย
ตื่นเต้นขนาดนั้นเลย
ตื่นเต้นขนาดเลย
เหตุผลที่ไม่เหมาะก็ได้
เออตื่นเต้นจริงเลย
กดเลยครับสารไม่ให้ผ่าน
แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นอะ
สารเตอร์ลงทันคุณแล้ว
แย่
ไปซะ
เป็นเป็นเหตุผลที่ไม่ใช่เลย
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะเนี่ย
แบบหลายทีแล้วอะที่มันแบบสงสัยมันตัวน่าสงสัยมาก
เอาโอเซ
อ้าวหลุดหนึ่งคน
ตายใครออก
ไม่นะโอเคผมเป็นครับผมผมเป็นผมเออเนนากิริสีน้ำเงินครับผม
ไปแล้ว
อะไรเนี่ยอยู่ดีก็หลุด
impostor เกมแรกในรอบหนึ่งชาติ
ซาโบ
โอเคผมจะนับหนึ่งถึงสิบนะครับทุกคน
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
หนึ่งสองนะครับสามนะครับผมสี่นะครับห้านะครับหกนะครับเจ็ดนะครับ
ต้องนับแบบว่าหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง
โอเคครับผมเก้าจุดหนึ่ง เก้าจุดสอง เก้าจุดสาม เก้าจุดสี่ เก้าจุดห้า เก้าจุดหก เก้าจุดเจ็ด เก้าจุดแปด เก้าจุดเก้า
จุดหนึ่งจุดหนึ่ง
เก้าจุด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 เก้าหนึ่งสิบครับผมโอเค
ใครก็จะก็บ้ายอตามเขาเนอะ
เฮ้ยดีใจดิเล่นมาประมาณเจ็ดแปดชั่วโมงเป็น impostor เกมแรกเลยแล้วเป็นเกมแบบนี้ด้วยนะ
ทุกคนอยากฆ่าเทที
มันสายเกินไปแล้วแหละ
แต่จริงอยากให้ที
รีไงล่ะ
อยากให้ทีรีมากเลย
เยอะตกใจ
เมื่อไหร่เททีจะได้เป็น impostor
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ใครเป็นนะ
สองวันติดเลย
สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงิน
เป็นเป็นใช่ไหมครับ
สีน้ำเงินอยู่ขวาบน
อืม
ถามว่าผมรู้ได้ไงเพราะผมโดนจ้วงไปแล้ว
ไม่นะ
ตอนนี้ก็ดีนะเนี่ย
คุณคิมผมไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าคุณคิม
หน้าประตูวะ
เฮ้ย
แน่
คุณ Naesu อยู่ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยอยู่บนข้างบน
ตายแล้วคุณ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เฮ้ย
ฮะ
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
กันอ่ะโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยใจเย็น
เย้ยอะไรกันครับเนี่ย
อยากกดปุ่ม report จังเลย
อยู่ไหนกันวะเนี่ย เทลิกบาย
เทลิกตรงไหน
ช่วงแน่นอน
ไอ้
แตกแล้วใช่ไหม
เย้ยผมด้วย อย่าไปทางนั้น
เบบี
ไม่ได้นะคะ
ไม่เร็วจังวะ
ได้โปรดได้โปรดได้โปรด
สดผมสดพอ
ไม่นะคุณคริสติวตายแล้วเหรอ
โดนจ้วงคนแรกเลยต่างหาก อยู่พอมาข้างหลัง จะกรี๊ดก็กรี๊ดไม่ได้เพราะโดนจ้วง
เดี๋ยวโปรด
ไม่
อืมมุมหิมะ
ตกใจหมด
นะเนี่ย
แน่เลย
หา quest ไม่เจอ quest อยู่ไหน
เฟสอยู่ไหนเนี่ย
ตายตายกี่คนแล้วเนี่ยตายกี่คนละ
กี่คนแล้วนะ
อืมมุมตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยขอรับ
quest อยู่ไหนเนี่ย
quest อยู่ไหนฉันอยู่นี่
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวไปโยมกดปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กดปิดอ่ะเมื่อกี้กดไปกด sabotage เฉยเลยทำไมมันไม่กดคิวอะ
ตกใจ
ใจเย็นผมกำลังจะสร้างข้อตกลง
Naesu
มีคนเนียน
มีคนเนียน
ครับเจอแล้ว
มีคนเดียน
มีคนพรางตัว ผีเห็นนะ
เห็นนะ
อืม
ตาวิเศษเห็นนะ
มุมนี้มัน มุมนี้มัน
มุมนี่มุมตำนาน
อืมมีอะไรจะสั่ง
ตาย อย่าไปอย่าไป
ไม่คุณโพหนีไป มีอะไรจะสั่งเสียไหม
ทำไมถึงเจอข้าน้อย
คนต่างรู้จักมุมในตำนานทั้งนั้นนะคะขยี้แบบสุด
ไปยี่สุด
หาไปเถอะ ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอกคุณ Naesu
ไม่มีเลยล่ะหานั้นเลย
มีแต่ผีเนี่ยตอนเนี้ยมีแต่ผีสามตน
ๆข้าน้อยต้อง
สามตนกันละมดสี่ตนละอุ้ยอยู่ใกล้กันมาก แค่เอื้อมก็เจอกันแล้ว
เออใช่เลย
ทางแค่เพียง
ผมขอโทษ เน็ตเน็ตขยะ
เออแห้ง
เรียบร้อยแตกหนึ่ง
ไม่นะ
ยังอยู่ยังอยู่กันกี่คน
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เออนี่นี่
ตกใจ
เตอเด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 อ
ว่าแต่ศพผมก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ไม่ชนะอีกแล้วอ่ะ
เกมนี้ก็ไปก่อนแล้วครับผมไปไปครับผม เล่นกับเทริกครับผม ก่อนที่นางจะจบการศึกษาไป